โมเสโมเสโคนิชิวะผมชื่อโกโบเล ช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ายึดค่าย precamp ลอรักรสกาแฟเดส อู้ถึงแล้วนะโอ้ยรอมือ เฮ้ยก็เลยมาถึงแล้วนะโจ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 
โอ้จะดูโซ่
โอ้ my god
โซ่เอาอีกโอ้โอ้โอ้ 我是比哦，拍拍。
โอ้僕は这个嘛，这个拉过来，啊，
哎呀，
走。
哦。
นี่คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ รู้ไหมค่ายนี้เขาห้ามใช้มือถือ
อู้อามใจโตระตับมือดือ ไอใจเจ้าถือแต่ อันนี้ เอ้ย
ไม่ใช่ หมายถึงโทรศัพท์มือถือ
อ๋อผมเจออุทยาน
พยายามอย่า
จะจับนมยาม
พยายาม
จะ จักรยาน
พยายาม
จะ พัทยา
พยายามอย่า
พยายามหรือจ้า The United States and
มันตายชัวร์
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่
ไม่ตาย
ตาย
ชัวร์ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายหมดกระเป๋าเลยไม่ตายตายยี่สิบ
ตาย
ตายตายไม่ตายทำอะไรกันเนี่ยรู้ไหมค่ายนี้เขาห้ามเล่นการพนันกัน
ขาเหนียวเนี่ย
อาคอยอาคอยอาคอย อาคอย อาคอย อาคอยอย่าเหี่ยวสิ อาคอยต้องแข็ง แรงขึ้นมา อาคอยต้องลุก ขึ้นมาสู้ สู้สิอาคอยคอยเอ้ย
อาโคยเอ้ย
กินเหล้าเลยลูก
กินเหล้าดีกว่ากินเหล้า
หยุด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  รู้ไหมค่ายเนี่ยเขาห้ามกินเหล้าเมายากันนะ
กินไม่ได้กินเบียร์แล้วกัน
เบียร์ก็ไม่ได้
โอ้ พี่เนี่ยกินเท่าไหร่ไม่เมาหรอกบอกเลย เออโตแล้วเอาอีกอ่ะ พี่ได้มาแล้วเหมือนกัน แต่หาว่าคุยพูดแล้ว
เฮ้ยไอ้บุญเสียงดังยังวะเฮ้ย
เฮ้ย บอกแล้วว่าอย่าเสียงดัง
เสียงดังเหรอ หยุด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  รู้ไหม ค่ายนี้เขาห้ามทะเลาะวิวาทกันนะน้องๆ
พี่รู้ไหม
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอ่ะ
เหรอ มึงตลกเหรอ ผิดเรื่องแล้วได้มันพี่มากพระโขนง หลังสงครามจบลงคุณจะไปญี่ปุ่นกับผมไหม
ไม่
เปิดร้านกาแฟนะ
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ฉันไม่อยู่ค่ายนี้ ฉันไปไหนฉันต้องบอกพี่เลี้ยงก่อน
ผมไม่สนใจหรอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเป็นอย่างไร ผมสนใจแค่ว่า คุณเคยรักผมบ้างไหม
ไม่ถ้าคุณไปฉันจะรู้สึกดีมากเลย
เหรอ คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีความหื่นของผม เหมือน เป็นเมียเถอะ
ไปออกไปออกไป
どんな言葉でも表せないこの僕の愛、たまには言い過ぎたりすることもあるけど、それは僕なりに。
และที่สำคัญที่สุด รู้ไหมคืออะไร
ต้องหัวเราะอย่างเปิดเผย เฮียเฮีย 僕はななこなちょいかでおのにこのふりこはわながしにことほののこはえに話かなこになけなちはおなこのにない。